เมื่อช่วงเช้าวันที่ 9 กันยายนที่กระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน้องชายของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ จากเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคม 2551 ว่าไม่ใช่เรื่องของตนเมื่อถามว่าการปฏิบัติงานในวันที่ 19 กันยายนจะถูกดำเนินคดีเหมือนกรณีวันที่ 7 ตุลาคมหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเรื่องนี้จะต้องว่ากันไปเมื่อถามว่าปปช.ชี้มูลความผิดกับพลตำรวจเอกพัชรวาทฐานความผิดคดีอาญาพลเอกประวิตรกล่าวว่าตนไม่เกี่ยวไม่ตอบและเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดนายกรัฐมนตรีจะมาคุยอะไรกับตนคุยเฉพาะเรื่องงานนายกรัฐมนตรีสั่งงานกับตนที่รับผิดชอบกระทรวงกลาโหมส่วนกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าการปลดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือให้ออกขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีตัดสินใจปรากฏว่าพลเอกประวิตรปฏิเสธคำถามพร้อมกับมีสีหน้าที่เคร่งเครียดก่อนจะเดินเลี่ยงผู้สื่อข่าวออกไปทันที ทางด้านนายนิพนธ์พร้อมพันธ์เลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกระแสข่าวความขัดแย้งกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนะคะว่ากรณีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่โดยยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดและไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นข่าวออกมาได้อย่างไรตนไม่ได้เป็นคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตช.แล้วจะไปขัดแย้งได้อย่างไรอีกทั้งตนยังเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีอีกด้วย